ฝนตก แห้งลมแห้ง ยายออกไปสวนยายก็เห็นยายก็เอา
สำหรับมื้อนี้
สำหรับมื้อนี้ กินย่างผึ้งย่างผึ้ง
ย่างผึ้งแสนอร่อยจ้า
อร่อย
จ้า
จ้า
วันนี้ยายกับร้านเฮ็ดหยังจ้า
ย่างผึ้งย่างผึ้ง
ผึ้งมาได้ใส่จ้า
ผึ้งมาแต่หน้ามันลมแห้งเมื่อคืนฝนมันตก
อืม
ลมแห้งฝนตกมันร้อนลม
อืม
กองอวบหงอกอยู่ทอผ้าทอดงนั่น
อืม
แต่ที่ได้ก็มาย่างเอาลูกมัน
อืม
โอ้ไฟแรงมากเลย
มาย่างเอาลูกมันกิน
อืม จ้า
<coughs> ฝนหนำมาได้แต่มันจะถึง
จ้าใส่
แม่มันตอมอยู่
นี่บ่แม่นบ่จ้านี่บ่
แม่เต็มอามาถาดใส่ถาดื
อ ม
อามาโอ้ยกำลงหนึ่งคนแล้วมันคือลากินย่างกินลูกมันเลย
อืม กินลูกมัน
ย่างเพิงย่างเพิง
บอกหามมาซอยยายทีละหาม
ลมแห้งลมแห้ง นั่นมันน่ะ
โอ้ ครับครับ
มัน
เมื่อมาเกอีมันน่ะเออนั่นละ
โอ้ยเยอะหน่อยละดูเดี๋ยวกูดู
อืม ไหนไหนขอดูใกล้ๆหน่อยจ้า
มันก็ใส่ไว้แล้วคน
ไหนจ้า
เดี๋ยว
ไหน โอ้
ยานต้มปลาแดกแซ่บเลย แกเอาไปขัวหน้านู่นเนาะ
ไหน
อร่อยเนาะ
ป้ายต้องเอาออกแม่
ตายจริงๆนี่
โอ้
มันตาย มันอุ้ยลูกหลายจังเนาะ
อะไรใหญ่
มันยังได้ตั้งคน มันจะยังไง แซ่บเลยเนาะอุ้ยลูกหลายเนาะ
ไหน
แกะออกไปย่างอีกบ่ของว่ายันมาตั้ง
เขาว่ามัน
ได้บ่
ตายแล้วมั้งหรือยังไง
ได้เนาะ ตายแล้วตายแล้ว
หันมาเอาชิมมาแซ่บๆคำใหญ่ๆให้หน่อย หันมาหันมา อร่อยไหมเยี่ยมนะครับ
อร่อยอร่อยอร่อย
ไหนคำใหญ่ๆให้หน่อย เยี่ยม
ยันผู้ยันมาสุดๆผู้เสียหมด
อร่อยไหม ขออนุญาต กินนะครับ
เอาไปใส่กระตามา เอาตัวนี้อย่างไหม กินเลยกินเลย อร่อยมัน กินเลยกินเลยจ้ะ กินเลยหำ
อยากกินดู
น่าอร่อยด้วย
น้ำหวานนะแม่
มันหวานมือด้วย
แม่น้ำหวาน
มัน เออย่างผึ้งย่างผึ้ง
เพิ่งยังอยู่เลยนิดหนึ่ง
เดี๋ยวย่างทีละนิดทีละหน่อย
เอาใจบ้างยาย ถึงยายย่างรถไปด้วยเหรอ
มันก็ย่างไปเรื่อยๆสิ
อร่อยไหมยายกับหลาน
อร่อยสิ
อุ้ยมดกัด
เออไปไกลไปใกล้ไก่ทำไม
ไหน ไหนไหนอันนี้ไก่อะไรไก่ยายจ๋าเหรอวุฒกำลังฟักไข่นะเนี่ยกำลังฟักลูก
ไก่ นี่ไงไข่มันออกแล้ว
โอ้ไหนไหนครับ
อุ้ยแต่ปุ้ยไข่มันแตก
ไหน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 
ย่างขยะก็กินไปสิ
อืม
มึงดูก่อน ตายหมดแล้วเนี่ย โอ้โหมีลูกเยอะเลย
อันนี้น้ำหวานเหรอยาย
มันสิหักเออไม่ใช่น้ำหวานน้ำหวานมันเลยลง
ก็เราหมุน
หมูไหม้แล้วไหม้แล้วยาย
มันแต่น้ำมัน มันตัวแล้วลูกมันก็มัน
หวานอยู่นะ
กินเต็มอร่อยไหมครับ
อร่อยสิ
อร่อยต้องเยี่ยมนะครับ
กินลูกมันนะเขากินลูกมันนะ
เย้
นี่ตัวขาวๆ
ก็เอาลูกมันเหรอ
เขาไม่ได้กินด่างนะเขากินตัวจุกซี่เนี่ย
ฝนตกลมแรงเนาะแม่เนาะมันก็เลยหล่นลงมาเนาะเราไม่ได้ไปทำอะไรเขาเนาะเขาหล่นลงมาเองเนาะ
มันตกลงมา
นี่เหรอตัวเขา
แต่ว่าน้ำก็ตกแล้ว
เขาตกลงมาเราก็เลย
ยายนี่เหรอตัว
ดูขึ้นตัวมัน
เอามาทำอาหารเนาะแม่เนาะ
ตัว
ไหน
นี่เป็นตัว
ไหน ดูครับใหญ่ๆไหน ดูไหมครับ โอ้อ้ำหนึ่งซ้ำเยี่ยม
แล้วมันก็จะแตกในปากเลยอ่ะ
เยี่ยม ดีเหรอ มันแตกในปากเลยเหรอครับ
ใช่อ่ะกินดูสิ เดี๋ยวดูมันจะแตกในปาก
มัน
แตกในปากจริงๆ
นี่เอากินตัวเลยมันด้วย
รู้ได้ไงว่ามันแตกในปาก
ก็ลองเค็มแล้ว
เนาะรู้ได้ดอกว่าแบบนี้มันคือแตกในปาก โอ้ กินของยายมันอย่างเนี้ย
อันนี้ยังไม่กินนะ
อันนี้ยังไม่ได้ย่างนะ
พอดูมันแรงเกิน
โอ้ยใหม่เลยก็กินบ่ได้เลย
มันไม่เหมือนตัวนี้นั่นแหละ
มัน
โอ้
ที่ได้ นะ ไหม้หมดเลยมั้ง เอาไปไกลนะมันจะดาดหัวมัน แต่ยากก็จะหลับอยากให้ลูกให้หลานมันสิกินบ่มากินกันเลย
ทำไมมีตัวมันด้วยเหรอเนี่ย
มีตัวอ่อนดอกไม่ใช่ตัวแก่
เหรอ
ตัวแก่มันจะมาจับผมมันห่วงอยู่สุด
อุ้ยทำดูให้กินเนี่ย
กินได้ไหมยาย
นี่นะ ตัวอ่อนตัวอ่อนมันเป็นตัวแก่ตัวอ่อน
ติดฟัน
ฮะ
มัน
ติดฟัน
นะนี่เจ็บ นี่กินแล้วลูกวันนะ
ลูกมันแบบไปคายๆแล้วมันแตกในปากเหรอ
แกงป่า ไม่ได้เอาตัวดีมาแล้วตัวเนี้ย นี่ลูกมัน ลูกขาว อยากกินได้ก็เอา
ลูกมันจะแตก
กินได้ก็กินให้ สวัสดีค่ะ วันนี้ย่ายย่างผึ้งตกลงมาแต่โต๊ะโกนย่างไง <laughs> กล้องอยู่ย่ายก็เลยมาย่างเอาลูกเขากินนะ ลมมันแห้งฝนตก แห้งลมแห้ง ยายออกไปสวนยายก็เห็นยายก็เอาเขามา
สำหรับมื้อนี้
สำหรับมื้อนี้ กินย่างผึ้งย่างผึ้ง
ย่างผึ้งแสนอร่อยจ้า
อร่อยไหมเหลืองโอเค
อย่าลืมฝากกด
ไลค์กดแชร์เร็ว
กดติดตาม
ให้ช่องอะไรครับ
ช่อง
พุทธเกษตรHomdin Channel
เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆมาให้ชมอีกนะครับใช่ไหมครับ
อะไรคลิปหน้าคลิปหน้าคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ จ้า
คลิปหน้า